สวัสดีค่ะ
เอามา
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้วันที่ยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ วันนี้พ่อไปโรงพยาบาลนะคะ หมอนัดค่ะ หมอตานัดนะคะ อันนี้คนหล่อ
โอ้ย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 
ชูสองนิ้วดิชูสองนิ้ว
สองนิ้วสองนิ้ว
อันนี้เออเออโอ้ยหล่อแล้วเนี่ยหล่อแล้วเนี่ยโอ้ วันนี้ไปพบหมอตานะคะ
จ้า
อึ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 
รอสัตว์ รอสัตว์
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
แม่เอาผัดปูป่ะ
พ่อเอียงหัวมาหมดเลยนะ
เอาผัดปูป่ะ
เอียงหัวมาหมดนะ
วันนี้จะเอาข้าวผัดปูหรือเปล่า
ถามพ่อ
อืม
ข้าวผัดปูไปตา
วันนี้ไปพบหมอตานะคะ หมอตานัด นี่แม่พี่หนุ่ย ลุงนะคะขับรถไป
วันนี้ลุงก็แต่งตัวหล่อใช่
พยักหน้า
นานๆจะออกบ้านที
เดี๋ยวยี่สิบห้า
ทำงานสองบ้านแล้วเหนื่อยแย่เลย
เดี๋ยวยี่สิบห้า
ทำงานสองบ้านลูกเขยลูกเขยต้องมาเก็บกวาดบ้านช่อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนเย็นแมวต้องแกงฮังเล
ก็เมื่อกี้ยายมามามาถามว่าเอาเขาแกงกันวันไหนก็ทำมันกันวันไหน
พ่อจ๋า
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาช่วยนะ พรุ่งนี้ค่อยมาทำ
ทำอะไร แกงเลย
ก็ลุงเขาให้แมวแกงฮังเล ให้ไปวัด ทำบุญวันที่ยี่สิบห้า เลี้ยงพระ
ใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่สี่แยก ติดไฟแดงอยู่นะคะ
ไฟแดง
อืม พี่หนุ่ยนั่งโน่นเอ๊ะชูสองนิ้ว
สองนิ้ว สู้สู้สู้